ผมชื่อเสกสรรครับ ชื่อเล่นว่าเสก ทำอาชีพเป็นผู้รักษาความปลอดภัยประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ตั้งแต่ปลดจากทหารเกณฑ์ แม้คนอาชีพนี้จะถูกสังคมมองว่าใช้แรงงาน รายได้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ มีสวัสดิการที่ดี ในเมื่อเป็นลูกจ้างของรัฐ ไม่ใช่จะเข้าได้ง่าย ผมได้ดีช่วยแนะนำให้ จะสรุปตรงๆก็คือ ใช้เส้นสายนั่นแหละครับ พระนายเห็นความดีของผมตอนเป็นทหารรับใช้ พอปลดประจำการจึงได้ช่วยเหลือ หาเรื่องงานให้ หน้าที่ของผมจะต้องช่วยในการอำนวยความสะดวกการจราจรบริเวณหน้าโรงพยาบาล แต่ละวันมีคนเข้าออกวันละหลายร้อยคน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการจราจรติดขัดได้ จึงต้องมีหน้าที่ในการโบกรถ ควบคุมการจราจร หรือแนะนำสถานที่จอดรถให้แก่ผู้มาติดต่อ ที่สำคัญคือ ต้องช่วยอำนวยความสะดวกป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแก่คนไข้และญาติผู้ป่วย ปกติผมทำงานผลัดกลางคืน หัวหน้างานเห็นว่าเป็นคนโสด ส่วนคนที่มีเมียจะร้องขอทำเฉพาะผลัดกลางวัน ซึ่งผมเองไม่มีปัญหา กลางคืนคนเข้ามาน้อย งานจะเบากว่า ไม่ใช่เพราะว่ารักสบายอะไรหรอกนะ ลึกๆแล้วผมรู้สึกโล่งใจเสียด้วยซ้ำ เพราะบ้านพักสวัสดิการตั้งอยู่ห่างจากอาคารปฏิบัติการมาพอสมควร โรงพยาบาลระดับอำเภอในต่างจังหวัดมักมีพื้นที่กว้างขวาง มีแม็กไม้อยู่พอสมควร บ้านพักอยู่ลึกเข้าไปจนใกล้แนวรั้ว บ้านปูนชั้นเดียว มีสองห้องนอน อายุอานามช่วงเดียวกับก่อตั้งโรงพยาบาล ห้องนอนของผมหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มองออกไปจะเจอบ่อขุดขนาดใหญ่ที่มีแต่ต้นผักชวา และต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบๆบ่อ ทำให้บริเวณนั้นร่มครึ้ม เลยออกไปเป็นพื้นที่ของเอกชนที่ปล่อยจนรกร้างเป็นป่าละเมาะ กลางคืนค่อนข้างวังเวง เพื่อนข้างห้องเขาอยู่เวรผลัดกลางคืน จึงมีผมคนเดียวในบ้านหลังนี้ นอนคืนแรกได้รับประสบการณ์ไม่ค่อยดี พอหลายคืนเข้าก็เจอเหมือนเดิมคือโดนผีอำ ผมพยายามไม่คิดมากมันทำให้พักผ่อนน้อยโดยใช่ที จะปรึกษาเพื่อนข้างห้องก็ไม่ค่อยได้คุยกัน เขาออกเวรกลับมาผมก็ต้องไปเข้าเวรแทนเป็นเช่นนี้ตลอด พอหัวหน้างานแจ้งมาให้ผมทำผัดกลางคืนเลยรีบตอบรับทันที ออกเวรมาพักผ่อนเวลากลางวันไม่หลอนเท่าไหร่ เข้าเวรกลางคืนพักผ่อนนอนหลับตอนกลางวันทำให้มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนข้างห้องบ่อยขึ้น เขาชื่อสมาน พอผมถามทำไมถึงห้อยพระเต็มคอเคยเจออะไรแปลกๆมาใช่ไหม เหมือนพี่เขาสตันจากนั้นไม่ได้พูดจาอะไรกันอีก เรื่องผีอำเหมือนเรื่องไร้สาระเกินกว่าผมจะเอาไปพูดกับใคร จนกระทั่งรุ่นพี่รปภด้วยกันได้ขย่มขวัญผมด้วยเรื่องเล่าที่ว่า เดิมที่ดินแห่งนี้เป็นป่าช้าเก่า ทุกตารางนิ้วมีแต่โครงกระดูกมนุษย์เต็มไปหมด แล้วบริเวณบ้านพักหลังนี้จะเป็นจอมปลวกขนาดใหญ่ เขารถมาไถเพื่อปรับพื้นที่ให้เรียบจึงปลูกบ้านพักขึ้น ต่อมามีรปภคนหนึ่งใช้เวลาว่างทำแปลงปลูกผักทำอยู่ข้างบ้านพักจนขุดเจอกระดูกมนุษย์ แรกทีเขาไม่ได้ใส่ใจเพียงกลบฝังกลับเข้าที่เดิม พอตกกลางคืนเท่านั้นเขาก็ถูกผีอำ โดนติดกันหลายคืนจนต้องทำพิธีเซ่นไหว้ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข คนอื่นเลยคิดว่าเขาเลี้ยงภูตผี เพราะจะเห็นมีถาดอาหารและน้ำกับธูปหนึ่งดอกวางอยู่ข้างๆบ้านใกล้กับแปลงผักตลอด รุ่นพี่เราพอเล่าเรื่องจบหันมาถามผมว่า เซก เอ็งไม่เคยเจออะไรเลยเหรอ บ้านหลังนั้นคือที่เอ็งพักอยู่ตอนนี้ไง ไม่เลยพี่ผมน่ะชิวๆรุ่นพี่เราพอปามาสผมคงอยู่บ้านหลังนั้นไม่เกินเดือนหรอกเดี๋ยวก็ย้ายออก ไม่เหมือนพี่สมานที่แกไม่กลัวผีเพราะมีของขลังติดตัว ผมตอบกลับไปอย่างคนใจนักเลง กล้าพนันกันไหมว่าผมอยู่ได้ ผมฉีกยิ้มไม่เห็นว่าไม่สะเทือนเลยกับเรื่องหลอกเด็กใครอย่ามาอำเสียให้ยากเลยแม้ในใจจะอึ้งไม่น้อยเรื่องผีอำเพราะเคยโดนอยู่ ในเมื่อได้ย้ายมาเข้าเวรกลางคืนพักนอนตอนกลางวันใช้ชีวิตต่อจากนั้นไม่เห็นมีปัญหา เรื่องจะย้ายไปเช่าที่พักข้างนอกเหมือนคนอื่นผมไม่อยากคิดเพราะไม่ได้มีครอบครัวครับ อีกอย่างจะได้เซฟค่าใช้จ่ายเหลือเงินเก็บเห็นเห็น เรื่องที่ผมกังวลเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีที่ผ่านมา เป็นช่วงที่รปภหลายคนแย่งกันลางานเพื่อกลับไปเยี่ยมบ้าน ส่วนตัวผมนั้นไม่มีปัญหาเพราะเป็นคนจังหวัดนี้แค่อยู่ต่างอำเภอใช้เวลาตอนกลางวันขับรถไปเยี่ยมคนทางบ้านเสมอ เรื่องมันเริ่มขึ้นในช่วงเย็นของวันที่สิบเอ็ดเมษายน ผมได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้างานขอให้ผมย้ายมาทำงานผลัดกลางวันชั่วคราวแทนคนที่ลางาน ซึ่งอยู่ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา แรกทีเดียวผมรู้สึกกังวลใจนิดหน่อย เมื่อมาคิดดูแล้ว ช่วงที่ย้ายมาอยู่ใหม่ความที่ไม่เคยชินกับสถานที่จิตอาจจะปรุงแต่งหลอกหลอนเจ้าของไปเอง ตอนนี้อยู่บ้านพักหลังนี้มาร่วมเดือนไม่เห็นมีอะไร ผมบอกตัวเองเช่นนั้นก่อนจะรับปากหัวหน้าไม่คาดคิดเลยว่าจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องสยองขวัญในครั้งนี้ งานรปภ.ผลัดกลางวันโดยเฉพาะช่วงเทศกาลเป็นอะไรที่น่าหนักใจ โดยเฉพาะกับภาพสยดสยองจากร่างผู้ประสบอุบัติเหตุที่ทยอยนำมาโรงพยาบาล คนตายก็มากญาติก็วุ่นวายรปภ.ต้องคอยกันให้คำแนะนำอย่าได้รบกวนการทำหน้าที่ของแพทย์พยาบาลขอให้รออย่างสงบ ผมทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างดีไม่มีปัญหา วันต่อมาคือวันที่สิบสองเมษายน ในช่วงใกล้ผลัดเปลี่ยนเวรของรปภ.ผลัดต่อไปหรือใกล้หนึ่งทุ่มผมต้องแปลกใจที่ได้พบกับเพื่อนเก่าสมัยเป็นทหารเกณฑ์ ชื่อมอด เราต่างเป็นทหารรับใช้นายเหมือนกัน พอปลดประจำการนายฝากงานให้เข้าเป็นรปภ.อยู่อีกโรงพยาบาลเพิ่งได้เจอหน้าก็วันนี้หลังจากห่างหายจากกันมาร่วมเดือน เขามายืนข้างป้อมยามตั้งแต่เมื่อไหร่ผมหันไปเห็นทำเอาตกใจได้เหมือนกัน ตรงนั้นมันค่อนข้างมืดเลยมองหน้าไม่ชัด พอถาม ใครนะมายืนตรงนั้นทำไม มาดก็ตอบ กูเอง ด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง พอมองให้ดีเขาใส่ชุดรปภ.ผมเข้าใจว่ามาเข้าเวรแทนคนที่ลางานกลับไปเยี่ยมบ้าน ปกติเพื่อนคนนี้นิสัยร่าเริงช่างพูดเวลาอยู่ในกลุ่มมักเป็นตัวเปิดหมายถึงหาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคุย บางทีก็ตั้งวงเล่นไพ่อยู่ในค่ายทหารถ้านายทหารไม่ว่าพวกเราสนุกกันเต็มที่โดยเฉพาะช่วงเงินเดือนออก วันนี้เขาดูเปลี่ยนไปดูเงียบขรึมไม่ค่อยพูดค่อยจา ผมถามเขา ไม่ได้ลากลับไปเยี่ยมบ้านหรือไง เขาก้มหน้าไม่หันมาสบตาด้วย อาศัยช่วงว่างเว้นจากที่รถเข้ามาเห็นจะได้พูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ตอนนั้นก็ได้พูดคุยกันตามภาษาเพื่อนแต่เหมือนผมพูดอยู่คนเดียว จนมาถึงประโยคนี้ที่ถามเขาว่า ไม่ได้กลับบ้านเหรอเขาก็นิ่งเหมือนคนอมทุกข์ เราสองคนยืนกันข้างป้อมยามสลับกับใช้วิทยุสื่อสารกับหัวหน้าพร้อมอำนวยความสะดวกรถลาที่จะเข้ามา พอหันไปก็เห็นท่าทีเสื่องซึมยืนคอตกของเพื่อนคนนี้ ผมจึงถาม เหตุใดไม่ได้กลับบ้าน คราวนี้เขาตอบช่ำฉาเหนื่อยไม่หันหน้ามา ก็อยากกลับ แต่ยังกลับไม่ได้ต้องรอญาติมารับแต่เพียงเท่านั้น ผมรู้สึกเหมือนกับคำตอบทำไมต้องให้ญาติมารับกลับเองไม่ได้หรือไง แต่เอาเถอะผมไม่อยากละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของเขา แต่ด้วยความที่เราเคยสนิทกันผมอดไม่ได้จะจับสังเกตว่าเพื่อนคนนี้มีท่าทีแปลกๆดูเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมากแต่ก็ไม่ได้ปริปากถามถึงเหตุผล ชีวิตลูกจ้างเงินเดือนน้อยก็เป็นเช่นนี้ โดยเฉพาะตอนเงินช็อต ยิ่งนิสัยเจ้าเพื่อนคนนี้ชอบหยิบยืมเงินเขาไปทั่ว อาจไปกู้เงินนอกระบบ รุ่นพี่รอพอหลายคนในนี้ชอบกู้กัน ถึงจะกู้ไม่มากแต่กว่าจะปลดหนี้หมดต้องรัดเข็มขัดจนเอวกิ่วจะกินจะใช้ตามสะดวกไม่ได้ ผู้หญิงที่คบหาก็พลอยหนีหน้าเพราะฝ่ายชายไม่ชัวร์เงิน ถึงเวลาผลัดเวรผมต้องแปลกใจที่เห็นรอพอคู่ผลัดของผมขับรถจักรยานยนต์แล่นเข้ามา ทีแรกก็คิดว่าเพื่อนมาเข้าเวรแทนเสียอีก เพื่อนผู้เงียบขรึมได้บอกน้ำเสียงเยือกเย็น ระวังเจอผีนะแถวบ้านพักมีเพียบเลย ผมนึกฉุนเลยหันไปด่ากลับ แกเองก็ระวังให้ดีแล้วกัน เขาเดินจากไปแล้วบอกว่าญาติมารับแล้วเขาต้องไปขอลาจากกันเพียงเท่านี้ เซกรู้หรือเปล่าเพื่อนโดนรถชน รอพอคู่ผัดของผมมาถึงก็บอกข่าวร้ายทันที ผมถามเพื่อนคนไหนเหรอหรือในหมู่พวกเรามีใครได้รับอุบัติเหตุ ได้รับคำตอบว่า ก็เพื่อนสมัยเกณฑ์ทหารไงชื่อมอดประจำอยู่อีกโรงพยาบาล ถูกรถของพวกเมาแล้วขับเหยียบเสียชีวิตคาที่ ศพถูกนำมาที่โรงพยาบาลเรานี่แหละตอนนี้ญาติมารับแล้วเพิ่งเห็นอยู่เมื่อกี้ ไม่รอช้ารีบวิ่งเอาไปที่ห้องเก็บศพมีกลุ่มญาติมารับศพล้วนคนคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะเป็นญาติของเจ้ามอด ทำเอาใจหายเพราะเราเพิ่งปลดประจำการมาไม่นานเพื่อนมาตายเสียดายไม่น่าเลย ผมจะขอดูหน้าศพเจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าเลยศพไม่สมประกอบ โดยเฉพาะใบหน้าเละจนไม่เหลือเค้าเดิม พอพูดจบพ่อแม่พี่น้องของมอดก็ร้องไห้โฮจากความสะเทือนใจ ผมเองก็เช่นกัน ดีนะที่เมื่อกี้มอดไม่พยายามหันหน้ามาคุยด้วยไม่งั้นผมคงช็อกตาตั้ง ผมเดินด้วยใจหวิวหวิวกลับบ้านพักส่วนทางกับพี่สมานที่แกเข้าเวรกะดึกตามปกติ แกฝากบอกคืนนี้ให้ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดได้ยินเสียงอะไรก็อย่าไปสนใจ มันมีอะไรที่บ้านพักกันแน่พี่สมานบอกผมหน่อย น้ำเสียงของผมสั่นเครือ แกมีท่าทีอำเอิงเหมือนพยายามหาคำพูดที่เหมาะสมที่สุด พี่ก็อยากให้เสกอยู่ด้วยกันนานๆไม่ย้ายไปเหมือนคนอื่น หลังจากนั้นพี่สมานก็บอก กลางค่ำกลางคืนมักมีพวกเด็กติดยามาป้วนเปี้ยนอยู่นอกกำแพง พวกมันอาจปีนข้ามมางัดแงะหาของมีค่าไปขายให้ระวังตัวให้ดี มันเหมือนคำตอบแบบเลี่ยงๆมากกว่าผมคิดเช่นนั้นรอพี่สมานรีบเดินจากไป พอกลับเข้าห้องอาบน้ำผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าสวมใส่สบาย มานั่งดูทีวีจนไปถึงสี่ทุ่มแทบไม่มีสมาธิดูเลย ใจคอมันหดหู่และคนหงุดหงิด มีช่วงหนึ่งผมปล่อยความรู้สึกไปกับบรรยากาศในห้อง มันก็เหมือนเดิม จะต่างออกไปแค่มันเงียบกว่าเดิม ข้างนอกมืดสนิท จะมีแสงไฟระเบียงบ้านพักเท่านั้นหลอดมันเหลืองอ๋อยจึงไม่ค่อยสว่างนัก อากาศคืนนี้ค่อนข้างอบอ้าวผมจำเป็นต้องเปิดหน้าต่างรับลม มองดูด้านนอก มองเห็นเงาต้นไม้รอบสระเป็นเงาตะคุ่ม ลมพัดมาทีพุ่มใบมันโยกไปมาทำเอาสะท้านถึงคนทางนี้ อาจจะเพราะผมเพิ่งสูญเสียเพื่อนทำให้ความรู้สึกแย่ๆช่วงเพิ่งย้ายเข้ามาบ้านหลังนี้มันหวนคืนมาอีกก็เป็นได้ ทำงานกลางคืนจนเคยชิน อยู่ๆมาข่มตาหลับมันยาก ผมพยายามบังคับตัวเองให้หลับได้แล้วนึกถึงพรุ่งนี้อีกวันต้องเข้างานกลางวันอีกหนึ่งวัน นอนหลับตานิ่งบนเตียงครู่ใหญ่หันต้องสะดุ้งตกใจ พอได้ยินเสียงหวีดหวิวคล้ายกับเสียงเปรตในละครโทรทัศน์เรื่องเปรตวัดสุทัศน์นั่นแหละ มันจะออกเสียงปิ๊ดปิ๊ดแหลมๆอยู่นอกหน้าต่างห้องนอน ไหนจะได้ยินเสียงหมาหอนมาไกลๆผมเหลือบตาไปมองนาฬิกาที่แขวนเวลาเที่ยงคืนกว่าๆใกล้จะตีหนึ่งแล้ว พัดลมเหมือนไม่ช่วยอะไร พอเลือกผ้าห่มออกเหงื่อมันชุ่มไปหมด ในเมื่อหลับยากหนักจึงลุกไปรับลมที่หน้าต่างเห็นแต่ต้นไม้และแสงสลัวๆเท่านั้น ตอนนั้นยังไม่นึกกลัวเพราะคิดว่าเป็นเสียงจิ้งหรีดหรืออาจจะเป็นเสียงงูก็เป็นได้ พอเหงื่อเย็นจึงย้อนกลับขึ้นเตียง เสียงหมาเจ้ากรรมก็หอนรับกันเป็นทอดๆนึกหาเหตุให้กับตนเอง ช่วงนี้หมาคงติดสัตว์พวกมันไปชุมนุมกันในพื้นที่รกร้างหลังกำแพงนั้น บ้านพักเวลานี้มีผมอยู่คนเดียว จนนึกกลัวขึ้นมา แต่ก็ยังปลอบใจตัวเองไม่ใช่ผีนาหมามันหอนต้องไม่ใช่ผี จึงค่อยๆโผล่หัวออกมานอกผ้าห่มชะเง้อมองออกไปนอกหน้าต่าง ผมตกใจแทบสิ้นสติ จากที่เคยมองออกไปมีแต่แนวต้นไม้ แต่บัดนี้มีต้นไม้สูงล้ำโดดเด่นขึ้นมาคล้ายต้นตาล เงาของมันทอดยาวจากขอบบ่อฝั่งโน้นค่อยๆเอ็นเข้ามาจนเกือบชิดหน้าต่างห้องที่ผมอยู่ เป็นต้นตาลที่มีใบเดียวใบเดียวจริงๆมันเป็นต้นตาลหรือมันเป็นอะไรกันแน่ ผมพยายามขยี้ตามองให้ดีๆมันก็ยังอยู่ตรงนั้นลักษณะเหมือนกับมือของเปรตไม่มีผิด นิ้วมือกางออกและงองุมตรงเข้ามาจับลูกกรงหน้าต่าง ผมหลับตาปี รู้หงีปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดตามที่พี่สมานบอก อยากร้องออกมาสุดเสียงแต่เล็ดลอดออกมาเพียงเล็กน้อยเพราะเสียงมันแหบลงไปอยู่ในลำคอหมดแล้ว รู้สึกหนังหัวหนาขึ้นเส้นผมลุกตั้งสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว กะจะวิ่งแต่แข้งขาไม่มีแรงทำได้เพียงดิ้นขลุกขลักขลุกขลักอยู่บนเตียง นึกคาถาก็นึกไม่ออกสักบทเดียวได้แต่ท่องนะโมตัสสะนะโมตัสสะอยู่อย่างนั้น เหงื่อไหลซึมทั้งตัวหายใจหอบที ในที่สุดก็เฮือดด้วยแรงเฮือกสุดท้ายนึกถึงสมัยเป็นทหารตอนฝึกภาคสนามคือ ต้องคลานไปกับพื้นหลบวิถีกระสุน ครูฝึกสั่งให้หมอบติดพื้นเข้าไว้อย่าพยายามเงยหน้า แม้เวลานี้เสียงกรีดร้องของเปรตจะดังไม่หยุดมันไกลมากๆในที่สุดก็เอื้อมมืออันสั่นเทาดันหน้าต่างแบบเลื่อนงับเข้าหากันแล้วรูดผ้าม่านจากนั้นก็คลานไปเปิดสวิตช์ไฟ แสงสว่างเท่านั้นที่จะช่วยได้ ผมนั่งกอดเข่าในมุมห้องอาศัยปฏิทินภาพพระเกจิเป็นที่พึ่งจิตใจในเมื่อไม่มีเครื่องรางของขลังอะไรติดตัว เสียงฝีเท้าหนักๆยังคงเดินวนเวียนรอบบ้านพัก มันหนักหนากว่าที่ผมเคยโดนผีอำเสียอีกนั่งอยู่อย่างนั้นรอเวลาจนสว่าง พี่สมานออกเวรเจ็ดนาฬิกา ผมรีบออกไปดักหน้าบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่พบเจอมาทั้งคืน เขาอธิบายว่า ช่วงวันโกนวันพระเปรตตนนี้จะมาขอส่วนบุญเขาไม่ทำร้ายหรอก ถ้าเจอแล้วก็ขอให้ไปทำบุญให้เขาแผ่เมตตาให้บทหนึ่ง แล้วต่อไปเขาจะไม่มารบกวนเราอีก พี่สมานก็คือรปภคนที่ถูกกล่าวอ้าง ช่วงนั้นแกเข้าเวรกะกลางคืนกลางวันได้พักเลยใช้เวลาว่างทำแปลงผักสวนครัว จนขุดไปเจอกระดูกผี เลยเจอวิญญาณตามมารบกวนเจอหนักกว่านี้มากหนัก เราปวดอกพูดคุยกันเรื่องจะย้ายก็เสียดายเงิน แกมีภาระจะต้องส่งเสียลูกสามคนได้เรียนหนังสือเอาอะไรที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัด อยากให้ผมอยู่ต่อเป็นเพื่อนแก เรื่องนี้ผมไม่เคยเล่าให้คนอื่นฟังนอกจากพี่สมานรวมทั้งขอร้องไม่ให้แกเอาเรื่องของผมไปบอกเล่ากับคนอื่น ด้วยความมั่นหน้าปากดีคงมีแต่คนสมน้ำหน้าผมมากกว่าจะสงสาร อย่างไรผมก็ขอมั่นหน้าต่อไป แม้บางช่วงต้องเข้าเวรกลางวันต้องมานอนบ้านพักหลังนี้ตอนกลางคืนก็เถอะ มีประสบการณ์แล้วจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร หลายเดือนต่อมาผมมีเงินเก็บพอสมควรแล้ว ผมได้ย้ายออกไปเช่าห้องพักนอกโรงพยาบาลยังอุ่นใจกว่ามีเพื่อนข้างห้องหลายคนไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน ส่วนพี่สมานแกต้องฝืนทนอยู่บ้านพักหลังนั้นต่อไปเพื่อครอบครัว เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ บ้านพักหลังโรงพยาบาล ขอบพระคุณครับ